อันนี้มันคือโชยุป่ะคะ หรือว่าเป็นน้ำจิ้ม
อ๋ออันนี้เป็นซอสอาจิ
อ๋อถ้าจะขอโชยุหน่อยได้ไหม โอ้ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ อะไรอ่ะ ชุดเหรอ ของน้องมัน
พี่ฟ้าหิวมาก หิวมาก
ร้อนมากเลยอะ ยังไงคือกินได้แล้วเหรอ
เอาเลยไปกัน มันเป็นอาหารไอ้นี่อยู่
เป็นแบบ
พี่หมีจะไลฟ์ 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 ใช่ไหมเดี๋ยวจะได้ลง
เป็นแบบอะไรนะ
มีความสุขนะครับ น้ำที่อยู่นะครับโอมากาเสะครับจะได้ทานหนึ่งขวด
ว้าย ตะเกียบไม่ผิดด้านเป็นอย่างนี้ ไม่ผิด
ที่
กลับยังเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็กลับแล้วพี่สัน พี่ชี่ค่ะแบบให้มากินข้าวมากระเสที่บ้าน
พบคนอยู่สองอันปลา กินปลาและแครอท
บ้านน่ารักมากเลยอะพี่พีชี่
ขอบคุณค่ะ
บ้านในฝันหนูเลยอะสไตล์เนี้ย
ดูอุ่น อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก
จริงอ๋อ
โมโจความนางงามทำให้คุณครูเข้าชีวิตได้ หนูไม่เอาออกมาจากห้องน้ำ ลืม กินดิบปะ กินก่อนก็ได้ ไม่ค่ะลูก
วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาหาที่งานด้วยนะคะ น่ารักมากๆขอบคุณมากๆจริง
มาเลยลูกมาทีหน้ามา ล้างมือล้างมือ
พี่ไฟอยู่นานไม่ได้เพราะว่าหายใจไม่ออก หลังๆมามันเหมือนยิ่งคนอยู่เยอะมากๆยิ่งหายใจไม่ออกนะคะจะเป็นลม ก็เลยแบบกลับเร็ววันนี้
จริงค่ะ
นี่เราคนชอบกินขิงดองมากๆ ไฟ2 ทุ่มค่ะ อยากเห็นพี่ดีเขาไม่สะดวกกัน ขอซื้อต่อได้ป่ะชุดอะ
ไม่ต้องซื้อให้เลยซื้อทำไม รู้สึก
ขออีกได้ไหม
เอาเลย
ยูกินดิบไหมไม่ถ้าไม่กินดิบยูต้องนั่งสี่โซนนะ แต่ถ้ากินดิบก็โซน
กินก็ได้
หนูกินดิบปะ
ดิบโซนนี้ไม่ดิบโซนนั้น
ฮะ มีดิบตรงไหน
อันนี้
ไม่ดิบนี้ดิบนี้
อะไรขอ
แต่ว่าพี่กินดิบนะ
ไม่ใช่กินดิบ
แต่ว่าขอนั่งตรงนี้แป๊บหนึ่ง
มีกินอะไรนะ
กินดิบ
เนี่ยฝั่งดิบ
กูนั่งนี้แป๊บนึงได้ปะ
ก็ได้ไงก็กินดิบก็นั่งฝั่งนี้ไง
ได้ตรงเนี้ยได้เรียนดิ
เออ
ไม่หมดทั้งวันทุกวันเนี้ย
เออ
ไม่เจอกันนานอะ
เสีย
เสียเสีย
มันก็เรียกว่าโมโหหิวปะ
เสียผม
โมโหหิว เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยนะคะเพลียๆเฉยๆ
เหมือนอยู่ แบบนี้ค่ะ อะไรวะ ก็คืออะไรอะ
ป่า พรุ่งนี้นะคะทุกคน จะบอกว่า พรุ่งนี้วันที่9เรามีทั้งหมด5อีเวนต์ด้วยกัน อีเวนต์แรกนะคะก็คือคอลลาเจนอิงฟ้าที่โชว์ DC ทุกคนไปให้กำลังใจพี่ฟ้าด้วยนะเป็นการเปิดตัวคอลลาเจน2นี่ก็คือจะเป็นการแถลงข่าว เกี่ยวกับเรื่องของค่ายเพลงเป็นการชี้แจงประเด็นต่างๆ3ก็คือเราจะมีบวงสรวงซีรีส์แล้วก็โต๊ะจีนนะคะพรุ่งนี้4นะพี่ฟ้ามีไปรับรางวัลที่ทีวีพู นะคะ
ซึ่งพี่ฟ้าได้อยู่แล้วจบ
ไปลุ้นเอาว่าได้ไม่ได้แต่ว่าต้องไปนะคะก็จะมูฟจากโชว์ดีซีไปทีวีพูแป๊บหนึ่งหนูดีนักเนี่ย นะคะแล้วก็ อีเวนต์สุดท้ายก็คือ เปิดตัว Miss Grand Thailand ที่เป็นชุดประจำชาติ ทั้งหมด5อีเวนต์ด้วยกัน ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าด้วย นะคะแล้วก็วันนี้ flight กลับตอน สองทุ่มครึ่ง นะคะวันนี้ วันที่11พี่ฟ้าอยากให้ไปกันเยอะๆนะคะ Final Miss Grand กรุงเทพเพราะว่าเขาจะมีโชว์ต่างๆที่อยากจะให้ ทุกคนได้จดจำการอำลาตำแหน่งของพี่ฟ้าอยากให้ไปกันเยอะๆนะคะไปดูการสั่งซื้อได้ที่เพจ Miss Grand
เดี๋ยวพี่ฟ้าจะห้อยคอ
กรุงเทพมหานคร นะคะ
ห้อยคอลง
ก็ไปติดต่อสอบถามกันได้ จะให้ไลฟ์ไหม
ไลฟ์เลยได้ปะ
ฮะ
ช่วงเย็นไหม
เออดีกว่า
ว่างกว่านี้
กินก่อน
กินก่อน
กินก่อนนอนสักนิด
เออกินก่อนนอนสักงีบ
บอกไปแล้วประมาณ5 โมงเย็น
ตอนนี้หนูอยู่ลำพูนค่ะ
เตรียมรับลูกมาลัยเอ้ยมาลัยกาค่ะ
ไม่เห็นนะทำไมเหรอ
เอ้า
ขอบคุณครับอันนี้ของพี่ฟ้านั่งตรงนี้แต่ว่ากินดิบ
คุณแชมพูคะ
นี่ดูดี
นะคะ
อ๋อกินดิบนะครับได้ครับผมเพราะว่าโซน
กินเลยนะจ๊ะพี่เลี้ยง
ทานสุก
อ๋อ
เอง
จะอยู่
หนู
จ้า
ฝั่งนู้น
ว่าอยู่
พี่ฟ้ากินดิบ
หนูก็ว่าอยู่ว่าใช่
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ลูกศรไหมแต่หนูก็ไม่ได้ทัก
นี่คืออะไรอ่ะอุนิเหรอ
เพลง
อะไรอ่ะ
โซนที่แจกไปตรงนี้ครับจะเป็น welcome salad ครับผมตัวซอสจะเป็นซอส
ก็ว่าอยู่ หนูก็เลยแบบไม่ได้ทักเพราะว่า
ginger dressing ครับเป็นซอสขิงครับเป็นซอสสูตรของทางร้านครับลองชิมดูครับ
เห็นอยู่เห็นอยู่
อร่อยนะ
อร่อยค่ะ
อืม แต่หนูไม่ได้ทัก
หืม
ถามจริง
อะไรขนาดนั้นนะ
ที่ไม่ติด
แรงนะ
ได้ครับผม
ได้ของ GI วกองดิวแล้วอะ ที่ถ่ายรูป
หนูไม่กินเหรอลูก
พรุ่งนี้อะไรนะคะ
หนูไม่คุยกับพี่เหรอลูก โอเค
ไม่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 
เดี๋ยวนะพี่ไม่คุยบ้างน้องอย่าร้อง
อยู่ดีกับเด็กเป็นอะไรที่ไม่ถูกกัน
ไม่ไม่ไม่เขาให้ตัดใหม่แบบว่าไม่ต้องเอาชุดวันจริงไม่เอาชุดวันจริง
หลานแท้ๆ ยังไม่เอาเลย
ไม่ได้ ให้ถ่าย
หิวนะ
ไม่เขาก็เป็นสีนะเขาไปเรียนสีแดง มาลัยรับไปหมดยังลูก
จบ จริง
ให้ดูได้ไหม จิ้นสวัสด จิ้นสวัสด
ไปเดทกัน ชุดเปิดตัวพรุ่งนี้ก็จะเป็นชุดของเจลนั่นแหละที่เขาตัดให้ใหม่แต่ว่าไม่ใช่ชุดเรา
ไปเดทกัน
อันนี้จะเป็นฝั่งของฝั่งสุกนะครับ
ไม่ของพรุ่งนี้เป็นสีเงินค่ะเป็นอันใหม่เลยแกเพิ่งตัดเสร็จ
อุ้ยอันนั้นฝั่งซุป และฝั่งดิบ
ใครลง
ขอรบกวนนะครับขออนุญาตนะครับ
ไหน ฝั่งดิบ
ฮะ
ฝั่งดิบคือฝั่งนี้
ระวังนะครับ
เดี๋ยวหนูไปดูก่อนหนูยังไม่เห็นเลยพี่ไอเรียก
วันนั้นหนูไปกินชาบูจีนมาใช่ไหมพี่ฟ้ากินสมองหมูมาด้วย
เฮ้ยอาจจะใช่หรือเปล่า
Thank you ค่ะมาดาม
ขอบคุณมากเลยพี่
โอ้หมายอยู่
ขอบคุณนะครับ
ว้าว
แรงเดี๋ยวหนูไปดู
อะไรไม่จึ้งใจเท่ากับขิง
ขออนุญาตนะครับ
สีเงินมีไหม
ดอง มันเวอร์นะ
เพราะว่าหนูยังไม่ได้เลยหนู
ดูสิ
ฝั่งนั้นคือดิบอันนี้คือ
ว่าจะเอาไปแบบมาใช้ตอนแบบวันงาน
เวอร์นะ
ตรงกลางนี่ก็ดิบ
อะไรเงี้ย
เวอร์ไปใหญ่ บอกเลย
อันนี้มากเกินไปไหม
เวอร์นะ
ได้ค่ะได้พี่ไอ
เกินปุยมุย
มันจะย้อนแสงแต่ก็
เกินปุยมุยขอไทยหน่อยนะ
พี่คะหนูขอตะเกียบได้ไหมมันตก
พี่ชมเร็วของดีๆทั้งนั้น
ของดีๆทั้งนั้น
ที่เรานัดกันเอาถุงมายังลูก
ขอขิงก่อน
อ่านถ่ายก่อน
เสพติดขิง
ขอห่อกลับบ้าน
ฝั่งนั้นสุกฝั่งนี้ดิบ
ห่อกลับบ้านพี่คะมีอีกไหม
เราเป็นคนกิน เราเป็นคนกินดิบใช่
ถ่ายเร็วๆได้ไหม
ได้แล้วเสร็จแล้ว
อุ้ยไลฟ์ใน TikTok ดีกว่าทุกคนขอไปไลฟ์ใน TikTok นะเดี๋ยวมา ไปเจอกันใน TikTok
เลิศ